บมาเจอกันแล้ววันนี้
นั่น
อืม
นั่น
วันนี้อยู่ที่พังงานะครับ
นั่น
อยากจะบอกให้หลายๆคนรู้ว่า เงินดิจิตอลวอลเล็ตที่พังงาตอนนี้ ประชาชนส่วนใหญ่ ดีอกดีใจกันทั่วหน้า
อืม
หลายคนก็ชื่นชมออกมาว่าอยากให้รัฐบาลชุดนี้อยู่ไปตลอดชีวิต
แต่บางคนก็ยังไม่ได้นะพี่บางคนบางคนก็ยังไม่ได้บางคนก็ยังบอกว่ายังผิดหวังอยู่
คนที่ ยังไม่ได้ก็ต้องรอเข้าระบบเขาอีกสามครั้ง
อะไร อ่า
ก็ไปตรวจสอบดูนิดนึงที่ว่าเรายังไม่ได้เพราะอะไร
อ่า
มันมีขั้นตอนอยู่
อ่า ว่าไป
มันมันมันโยงเข้าไปอยู่ ในการโพสต์ของ
เอาแล้วถ่ายทอดสดคนนี้แล้วเพื่อนเลยอยู่เลยไม่โดน
ที่ที่คุณที่คุณสมัครได้ไหม
ฮะ ลบได้
ไม่ไอ้ที่ที่คุณสมัครไว้ ผมส่งไปให้แล้วคุณโพสต์ไปได้ไหม
ได้ พี่พูดใส่วิดีโอเนี่ยทำเป็นคลิปพี่นั่งพูดแล้วก็ส่งมาให้ผมผมก็ตัดใส่
อืม
ใส่ได้ทันที